<coughs> โอ้ยไอ คักไอเนี่ย
อะไร โอ้โห เหนื่อยใจแท้แต่ละตา โดนแย่เจอแรงแดงหมดเลยอ่ะน่ากลัว
แวม
ผมหมอย พี่ตองพี่ตองอยู่เหลืองอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะกูอยู่แค่ได้สองเองอ่ะมันเจอแรงแดง
ตองรหัสนี้มันชื่ออะไรตอง
กลัว
รหัส
เออ
หนักว่ะ
เหี้ยหัวหลุด
เอ้ากูให้เม็ดเดียวเหมือนกันนะโทษที
เจ็ด
ไอตองไม่มีเต็มเลยตองนั่งบ้านเต็มเลย
เออ ตึงจัด เฮ้ยวับวับ
แต่งตัวซะไฮไลท์เลยเหี้ยมึงเล่นไฮโลมากเลยอ่ะ
แมงเน็ตกูหลุด <coughs>
โอ้โหมึงแต่งตัวไฮไลท์อ่ะไอ้เหี้ยแต่มึงเล่นไฮโลอ่ะ
เอาเน็ตหลุดอีก ไฮไลท์
อย่าชุบกันเถอะกูว่าล่ะโอ้
เกินเรียนมาหัวแตกไม่รู้เรื่องแล้วว่ะ
สวย
เกิน
ตรงไหนก่อน
หมูกูกวนรถ สวยเน่
เนี่ยอีดอกเนี่ย
เจ๊ก
แม่งแต่งตัวไฮไลท์เล่นไฮโลจัด
แต่งตัวไฮไลท์เล่นไฮโล เจ็ดแผลแล้วว่ะ บ่ได้เห็นยังเลย
ไอ้ขึ้นแอปเจอกัน
คือทำแอค
ไอ้เหี้ยหัวหมอยเดี๋ยวมึงเจอกู
ผมเองก็หมอยนี่แกงอีก
หัวหมอย
เจอกูไอ้สัตว์
แต่บ่ได้เห็นหยังเลยว่าหั่นเรียนไปแตก
แต่แบบพี่ตอง ต้องกินน้ำยานะครับต้องกินอันนี้
ต้องเอาน้ำว่าวทาหน้าครับน้อง
เกิน
<laughs> ต้องกินโปรตีนให้ตอง
เหี้ยคนเหี้ย
แต่แบบพี่ต้อง
ซุมนี้เขามานำกันได้พี่น้อง3ตัว ข่อยว่าผู้เดียว
ขำ
สิถึกระเบิดบ่วะ
อีดอกไฮไลท์ลงซ้ายอ่ะ
แพ้มากสิไหม เฮ้ย เหี้ย
กิน
นี่หัวมันลมอีก
เลย
หัวมันลมอีก
โอ้ยเหี้ยไม่แม่ง
เหี้ย โอ้
ไม่ขึ้นมา
โหจัด
สงสารเลย น็อตจากฝั่งนู้นไอ้เอาไอ้เหี้ยน็อตตายนี่หว่า
โอ้โหโน่
ตายแล้วจะตายแล้วเหรอ มาทุบดิเว้นพี่เขาเล่นอยู่
โอ้ โคตรตึง
สวย เว้นหลังมา ทุบกูดิ เว้น
ว่าหลอดบ่เนาะนี่
แม่งมึง
ว่าบ่หลอด
โคตรช้า
หลอดบ่เนาะ
แม่งสมองโคตรช้าเลย แม่งสมองช้าจัดเลยอ่ะ
2-1อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีก็สไนไปกู โอ้เลยโอ้เบนเล่นปืน
เอ้ย
เอาดิ
เกือบ
แล้วกูมีลิงมันไม่ได้กินกูหรอกบอกเลย
เกินบักเอาหัวบักมวยบักมวยมวย
กูมีลิงมันเล่น
เกินสู
กูรู้ว่ากูมีไอ้บอกกูมีระเบิดลูกกูตาย
โคตรช้าเลยไอ้เหี้ย
มันเล่นยิงหัวต้องเขาระยะประชิด
ไอ้ควาย
<coughs> ข่อยบ่เปิดไม่ไหวหัวดอก
มาแล้วกูเห็น
ไอ้เหี้ยโอ้สมองช้าเกินไม่ไหวแบบเนี้ย
เขาคิดว่าเป็นผู้ชายอะ
ไม่เอามาแล้วโคโน่
โอ้ร้อนร้อนร้อนเสียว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  โอ้ย
สมองโคตรช้าเลย
อีเบิร์นนะ โหดโหด
เอาโดน
เอาหัวอย่างเดียวแต่มึงอะ เฮ้ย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 
เดียวเลยเหรอ
ไอ้สวพ่อมีของเลยวะ
ผมก็ตาย
เฮ็ดได้ดีวะ
ค่อยหายไปทีละคนเลย
เฮีย
ยิง แบบ ว่า เข้านี่
โอ้
โอกาสจะให้เรา
ไปเอาเป็นเลย
งัดนี้
<coughs>
ไอ้เหี้ยนั่นไหนยิงกู
ไหวปะเนาะเพื่อน
สวย MP เวลอะไรอ่ะ
แล้วสาม
โอ้ยระเบิด
สวยระเบิดไอ้ตอง
อีเหี้ยตายระเบิด
ระเบิดเต็มเลย ไหลแน่เลยเมื่อกี้
<laughs> เจอของจริง
ขอแล้วเลย
เอาได้ดีวะ
ไม่บอกว่า
มูเรียนนำอย่างเดียว03แล้วเพื่อน มากล้าเรียนไปเลย
กระโดด
เสียว
ที่ดำแม่งโคตรฉลาดอะ
เอาได้ดีวะ
เล่นเหี้ยเนี่ยมัน
มีแต่ปืนไก่มีแต่ปืนไก่ ออกหัวเย่ระเบิด อาเสียงเลยนะ
เดี๋ยวตอนนี้ไปเปลี่ยนระเบิด
เออใช่เป็นระเบิดกับลูกแม่งกดตี
แม่งใหญ่ เฮ้ย สวยใครยิงวะ
กูนี่แหละ เอามาเพื่อนเอ้ยเหลือตัวเดียวเนี่ยโอ้
ไม่เอาเลยเลย
ชิตมันบ่ตาย
ทาง ไอ้เหี้ยมาแล้วตั้งไอ้วอดี
มันบ่ตาย เดี๋ยวมันบ่ตายอีกกูตายแน่ ดอก สุดแล้ว หัวบ่ไหวดอก
ตัวมา
บ่ไหวดอกเพื่อนเดี๋ยวกูก็ไปแล้วโอ้โหโคตรโหดเลยที่หานี่แม่
Kill.
โปอะ เมียงนี่เขาหัวเอาเขาหัวเอา
สับนะตองไม่เอาไม่เอา